สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาเฮ็ดหน่อไม้ถุงกันจ้า หนึ่งเฮ็ดหน่อไม้ถุงค่ะ สิมัดแล้ว สิเอาใส่ถุง สิซ้อนอีกถุงหนึ่ง <coughs> ซ้อนถุงจ้ะ ยาง เดี๋ยวฮ้อน ซ้อนถุงเด้อจ้า มันจั่งสิหนา ใส่ถุงเดียวย่านมันขาด เราต้องใส่สองถุง ก็ไล่ลมออกเด้อค่ะเด้อ ไล่ลมออกก็มัดแบบนี้จ้า มัดแบบนี้ หน่อไม้ไปเอาวังเว็นหั่นล่ะค่ะ ได้หลายถุงแล้วเด้อจ้า ได้หลายถุงแล้ว นี่หม้อที่สองค่ะ หม้อที่สอง ทำหม้อที่สอง เฮ็ดไว้ถ้ากินโดนๆ กินได้กว่าปีพุ้นละ หน่อไม้ก็งามงามจ้าพุ้นนะ ไล่ลมออกเด้อค่ะเด้อ หน่อไม้เฮาจั่งสิบ่เสีย บ่เสียจ้ะ 9 เดือน 10 เดือน ก็บ่เสีย ปีที่แล้วนี่บ่เสียจักถุง งามมาสั่นค่ะ งามงาม ปีกายนี่เฮ็ดได้ 30-40 ถุง หน่อไม้ก็งามงาม หน่อไม้สังไพรค่ะ หน่อไม้สังไพร เดิกละ2 ทุ่มแล้วค่ะมื้อนี้ มานั่งเฮ็ดหน่อไม้ ถุงสุดท้าย เสร็จแล้วค่ะ ได้ห้าหกถุง รวมทั้งหมดสองหม้อ ก็สิได้อยู่ 10 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ได้ 12 ถุง 12 ถุงค่ะ พู้น สิให้เพื่อนๆ เบิ่งเด้อค่ะเด้อ พู้นค่ะ พู้น ได้หลายบ่ค่ะ มืดแล้วเด้อจ้า เดิกแล้ว สิปรุงหม้อแล้วค่ะ บ๊ายบาย